รีวิวโอเดนย่าขนมเด็กเมื่อสามสิบปีก่อน เคยรีวิวไปแล้ว อ้าวเหรอเฮ้ยไอครั้งนั้นมันการ์ดดราก้อนบอลครั้งนี้มาใหม่มันแถมการ์ดเซนเซย่านี่เห็นไหมเนื่องจากเป็นขนมที่พี่เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งดังนั้นพี่จะรีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะครับ โดยมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่า พี่จะต้องได้การ์ด ที่หายากนะครับอ่าไม่จำเป็นต้องเป็น เอส เอส อาร์ หายากสุดขอให้มันเป็นแบบ ไม่ใช่การ์ดธรรมดาโง่ๆอ่ะที่มันเป็นแบบอ่าเคลือบสีสี ธรรมดานะครับขอให้มันมีสติกเกอร์มีเลเซอร์วอบแวบวอบแวบอ่าก็ยังดีสักใบหนึ่งนะครับหมายความว่าเดี๋ยวพี่ซันจะแกะอ่าจะแกะไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีสี่ห่อใช่ไหมก็แกะไปนะถ้าเกิดว่าครบสี่ห่อห่อหนึ่งเนี่ยมันจะมีสองการ์ดเหมือนกับตอนครั้งดราก้อนบอลนะครับ ถ้าเกิดว่าแกะครบหมดแล้วนะสี่ สี่ สอง แปดก็คือมีแปดใบเนี่ย ในแปดใบเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีสติกเกอร์เลเซอร์อ่าที่มันพิเศษสักหน่อยนึงนะ คลิปเนี้ยคุณผู้ชมจะได้ดูนะครับแต่ถ้าไม่มี ก็คือจะไม่ได้ดูนะครับจะไม่มีใครได้ดูนะพี่ซันจะลบทิ้งนะจะลบทิ้งทุกอย่างนะครับก็จะล่มโครงการนี้ไปเพราะว่าถือว่าพี่ซันเคยรีวิวโอเดนย่าไปแล้วนะครับอ่า เงื่อนไขคือต้องมีเลเซอร์สักใบหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเราไปลองแกะกัน ครั้งที่เป็นการ์ดดราก้อนบอลนะหาซื้อยากมากแต่พอเป็นการ์ดเซนเซย่านี่พอหาซื้อได้บ้างนะ พี่ซันไปหามาได้สี่ห่อนะครับ จากร้านสะดวกซื้อแถวบ้านนะเดี๋ยวเรามาแกะดูการ์ดข้างในกัน อ่า ว่ามันจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่า ถ้าได้ เอส เอส อาร์ นี่ถ่ายต่อถ้าไม่ได้ก็ไม่รีวิวนะครับ คุณผู้ชมก็จะไม่ได้เห็นคลิปตัวนี้ ซองการ์ดมันจะมีอยู่สองลายแต่ว่าไม่เกี่ยวกับการ์ดข้างในนะการ์ดข้างในก็อีกเรื่องนะครับ อ่าเรามาดูซองแรกกันเลย การ์ดเป็นยังไงนะ แตน โอ้การ์ดเป็นแบบนี้นี่เองโอ้ข้างหลังสวยมากนะ ศึกสิบสองราศีเหรอ อืม นี่ อาริเอสมูนะครับมาลินมาลินนะว่าแล้วต้องมี อาริเอสมู คิดอยู่สังหรณ์ใจอยู่ก่อนที่จะแกะนะ เดี๋ยวเราต้องแกะซองดีๆหน่อยว่าเดี๋ยวจะเอาซองหนึ่งไว้ เก็บการ์ดนะครับก่อนที่เราจะมีเยอะแยะ เนี่ยด้านหลังมันสวยนะ อ๋อไอชุดเงิน นี่ อิคิอิคิ พี่ฮะหลายคนชอบนะครับนกฟีนิกซ์ อ่า โอ้โห ของดีนะเนี่ย ว้าว สติกเกอร์เลเซอร์ ได้การ์ดหายากนะครับ ดากอนชิลิว โอ้ได้การ์ดหายากด้วย หายากกว่าไม่รู้นะ สวยมากเลยอ่ะ วบแวบ มาห่อสุดท้าย ปลุกพลังคอสโมในตัวคุณ ปุ๊บ อ่า อ๋อ เปอร์ซิอุสอัลกอร์นี่เป็นตัวที่สู้กับชิริวนะครับ มีโล่เหมือนกัน อืม ในศึก สิบสอง ราศีนั่นแหละ เปอร์ซิอุสอัลกอร์เนี่ยเป็นชุดเงินที่สู้ยากมากนะครับ ตอนนั้นจำได้ว่าสู้กับชิริวนะ มีโล่เหมือนกันนะครับ ดวลกัน อ่า โล่มันถ้าใครมองจะกลายเป็นหิน เพราะว่ามันเป็นโล่เมดูซ่าไง เห็นไหม อ่า เป็นโล่เมดูซ่านะครับจำได้ว่าชิริวต้องถึงขนาดทำลายดวงตาตัวเองนะ อ่า ถึงจะทำลายโล่ของเปอร์ซิอุสได้นะครับ ชุดทองของราศีพิจิกนะครับ ก็เป็นชุดคอร์สก่อนที่จะมาประกอบร่างกับสกอร์เปียนมิโลนะ อืม สวยสวยสวย ก็นี่ก็เป็นรุ่นที่สองนะครับ หลังจากที่โอเดนย่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ สามสิบ ปี ตอนนั้นก็กลับมาด้วยการ์ดดราก้อนบอลนะ หาซื้อโคตรยากเลยพี่ธันรีวิวไปแล้วนะครับ ฮะเอาเม ไอเซนเซย่าเนี่ยก็ น่าจะทำให้ดราก้อนบอลหาซื้อง่ายขึ้น พอรุ่นเซนเซย่าออกมานะ เดี๋ยวพี่ธันหาให้ ใน Shopee LAZADA ว่ามีหรือเปล่านะครับ โอ้ พอมีพอมี การ์ดดราก้อนบอลแล้วก็เซนเซย่าที่เพิ่งมาใหม่นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ธันวางลิงก์สั่งซื้อไว้ให้เหมือนเดิมนะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวถึงสินค้าจาก LAZADA และ Shopee นะครับ ก็เป็นโอเดนย่าแหละนะ มันมีหลายๆร้าน ถ้าร้านที่พี่ซันวางลิงก์ไว้มันหมดก็ลองไปหาร้านอื่นดูได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ อืม ก็จะหาดูร้านที่ราคาไม่แพง แล้วก็ ไม่ได้มีแต่ขนมอย่างเดียว มีการ์ดด้วยสำหรับคนที่อยากสะสมการ์ดนะครับ มาเผื่อจะได้ไอ้วอบแวบวอบแวบแบบพี่นี่ มันคงไม่ได้เป็น เอส เอส อาร์ นะ แต่ว่ามันก็ถือว่าโอเคอ่ะ เป็นสติกเกอร์เลเซอร์แบบนี้นะ นี่แวบวบแวบอย่างนี้ โอ้ชอบมากเลยนะครับ เก็บสะสมไว้เดี๋ยวไปหาซื้ออีกทีนึงนะ ว่ายังมีอยู่อีกหรือเปล่านะฮะ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ช่วงเวลา สมัยตอนเราเด็กๆอ่ะ จนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยมันมีระยะทางไม่ห่างกันนะครับ เนี่ยสิ่งต่างๆพวกเนี้ยที่มันยังหวนกลับมาให้เราคิดถึงได้นะครับ อืม ความทรงจำสมัยเด็กๆ ขนมเด็กๆ แล้วก็การ์ตูนที่เราเคยดูตอนเด็กๆนะครับ อ่า เด็กวัยรุ่นเมื่อตอนยุคสมัยนั้น <laughs> ก็ ไม่อยากจะพูดว่าอายุเท่าไหร่ ก็จะรู้จักกันดีนะครับเด็กยุคใหม่ๆเนี่ยก็รู้จักกันดี พวกการ์ตูนพวกเนี้ย มันทำเลทไร้กาลเวลาจริงๆมันก็กลับมารีเมคใหม่นะเอามาทำฉายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเด็กยุคใหม่ๆก็รู้จักอย่างเซนเซย่าเนี่ยพี่สันก็ชอบมากนะครับ ภาคที่สนุกที่สุดก็คือภาคศึกสิบสองราศีนี่แหละนะ Knight of Zodiac นะ แล้วก็ภาคโพไซดอนก็ดีนะถ้าเป็นภาคหลังๆอ่ะไอ้พวกฮาเดสอะไรพี่ซันไม่ค่อยอินเท่าไหร่นี่พูดตรงๆนะหลายคนก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วพวกยุคใหม่ๆที่เอามาเขียนอ่ะ ก็ สนุกสู้ของเก่าไม่ได้นะครับ ใครชอบภาคไหนหรือว่าชอบตัวละครอะไรนะลองมาคุยกันได้นะครับเรื่องเซนเซย่านะ ตัวละครที่พี่ชอบที่สุดในเรื่องเซนเซย่าก็คือดราก้อนชิริวก็เป็นตัวละครที่หล่อเท่นะครับแบบผมยาวเนี่ยนะพี่ไว้ผมยาวตามชิริวเลยนะ <laughs> ตอนนั้นนะครับแต่อยากจะไว้ผมยาวตอนนั้นดูตอนเด็กๆหมัดมังกรผงาดโลซันโอ้โหโคตรเท่เลยนะแต่ว่าคนล้อกันเยอะนะครับเรื่องโล่มันนะ <laughs> โล่มันแม่งเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดแตกตลอดโดนอะไรชนก็แตกตลอด คือสู้เป็นแตกอ่ะ <laughs> ขนมโอเดนย่านี่ว่าทำให้ รู้สึกระลึกถึง ความหลังสมัยเด็กๆได้เป็นอย่างดีนะครับ โอเคได้ วางลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะแล้วเดี๋ยวลองไปคลิกดูนะครับสำหรับคนที่อยากสะสมอ่าพวกการ์ดแล้วก็ของของเล่นนะครับย้อนวัยต่างๆนะหรือว่าถ้าน้องๆเป็นเด็กยุคใหม่ก็สามารถที่จะสะสมได้เช่นกันนะครับดูซิว่าการ์ตูนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะเขาฮิตอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มาพบกับรายการ รีวิวพิเศษแบบนี้ได้ใหม่นะครับในวันที่ไม่ใช่วันปกติที่พี่ลงนะปกติจะลงวันอาทิตย์นะถ้ารีวิวพิเศษอย่างเงี้ยก็จะเป็นฉบับ special นะครับอาจจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบรายการรีวิวของพี่นะครับนะมี ลิงก์นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับรวบรวมเป็น playlist ไปให้แล้วสำหรับผู้ชมที่ดูใน YouTube นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า กับพี่ SALVIA the Magician รีวิวโดนใจไม่รับโฆษณา until next time 抱きしめた心のコスモ。